ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย วางปากกาอำลาศิษย์มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู นายโกศลศรีไพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเฉลียงใต้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายโกศลศรีไพร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายโกศลศรีไพร รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนนารยพัฒนา อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และดำรงตำแหน่งผู้บริหารครั้งแรก ในตำแหน่งครูใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านวังชงโค อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบัน นายโกศลศรีไพร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเฉลียงใต้ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี นางสาวนวลจันทร์กอกอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกมสามสิบ เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก นางสาวนวลจันทร์กอกอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม และระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวนวลจันทร์กอกอง รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านนาลาดน้อย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารครั้งแรก ในตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน นางสาวนวลจันทร์กอกอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกมสามสิบ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี นางรับพรดี วัดมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวโตก เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ จังหวัดลพบุรี นางรับพรดีวัดมณี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาเอกคหกรรมศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูเทพสตรี และระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร นางรับพรดีวัดมณี รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านหนองเชือก อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารครั้งแรก ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเฉลียงทอง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันนางรับพรดีวัดมณี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวโตก อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี นายสุรศักดิ์จันกลั่น ครูโรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นายสุรศักดิ์จันกลั่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาเอกศิลป์ศึกษา จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นายสุรศักดิ์จันกลั่น รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านคลองกรวด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบัน นายสุรศักดิ์จันกลั่น ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบหก ปี นางสาวเกษรทองดี ครูโรงเรียนบ้านปู่เจ้า เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวเกษรทองดี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ และระดับปริญญาโท ในสาขาวิชาวิจัยและประเมินผลการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ นางสาวเกษรทองดี รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านห้วยกระโปก อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบัน นางสาวเกษรทองดี ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปู่เจ้า อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี นางกิติพรสิงห์บัวขาว ครูโรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นางกิติพรสิงห์บัวขาว สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นางกิติพรสิงห์บัวขาว รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านสันเจริญ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบัน นางกิติพรสิงห์บัวขาว ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบสาม ปี นางทัศนี กลันทกพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านนาเฉลียงใต้ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางทัศนี กลันทกพันธ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ รับราชการครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านบุ่งเวียงวิทยา อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน นางทัศนี กลันทกพันธ์ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านนาเฉลียงใต้ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อายุราชการรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ปี
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้น เราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสรร ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสรร ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต